สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ธเนศสถิตพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อเดือนกันยาหุ้นตัวไหนในเซ็ตร้อยนะครับมีโอกาสไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับสำหรับเดือนกันยาที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะสัก สอง วันเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องโฟกัสให้ความสำคัญนะสำหรับ SET Index นะโดยเชิงกราฟเทคนิคนะครับก็คือว่าตอนนี้เซ็ตมีโอกาสที่จะย่อตัวในสัปดาห์หน้าดีกว่าที่เราจะเจอกันเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้เซ็ตถ้าเราพูดถึง week เนี่ยเขาไม่สามารถทำ break high เกิน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า จุดได้ และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เริ่มย่อย่อตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่สัปดาห์หน้าจะย่อตัว เพราะฉะนั้นในเดือนกันยาเรากังวลว่ามันจะเป็น pattern ที่ที่เราคุยกันว่าเขาขึ้นมาจะแล้วเราต้องขายเราต้องถือเงินสดไหมมันเหมือนกับเป็นจุดที่เราจะต้องทยอยขายไปบ้างแล้วสัปดาห์นี้ แล้วถ้าสัปดาห์หน้ายังยังลงต่อเราอาจจะต้องขายเราเคยคุยกันว่าจะ rebound เรียกง่ายว่าเราจะหมดรอบ rebound ไหมแต่ rebound รอบนี้เป็นสัญญาณที่ดีหน่อยเพราะว่าในกราฟ week เนี่ยเขาปรับตัวขึ้นเกิน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดมาแล้วฉะนั้นไอการย่อตัวรอบนี้มันยังดูทรงเป็นแนวโน้มว่ามีโอกาสย่อตัวเพื่อขึ้นต่อ แต่ปัญหาเนี่ยมันจะติดอยู่ที่ว่า รอบนี้ต่างชาติเนี่ยเป็นคนซื้อแล้วก็ดันเซ็ตขึ้นมา แล้วก็ซื้อมาแล้วก็จนกระทั่งเงินบาทเนี่ยแข็งค่า เสร็จแล้วตอนนี้ต่างชาติแล้วเงินบาทเนี่ยก็กลับไปอ่อนค่าใกล้ๆเดิมอีกแล้ว แล้วต่างชาติเริ่มกลับมาขายนิดๆแล้ว มันเหมือนกับว่าการซื้อหรือว่าการขึ้นด้วย fund flow ต่างชาติต่างชาติรอบนี้มันไม่น่าจะแข็งแรงมากนักด้วยด้วยเงินบาทอ่อนด้วย แต่ว่าเราต้องเฝ้าระวังการ short ของ Index Future จะเป็นตัวบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการบริหารความเสี่ยงไม่มั่นใจอ่ะเราก็ควรที่จะถือเงินสดเพิ่มหรือว่า short เพิ่ม cover เริ่มเริ่มอาจจะต้องเริ่มทำนะ พอดีว่ามันเป็นฤดูกาล เอ็กซ์ ดี ด้วย short มันก็อาจจะยากหน่อยมันต้องมันต้องเป็นหุ้นที่ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราต้องโฟกัส คราวนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยในในเซ็ตร้อยเป็นยังไงเวลา ถือว่าเซ็ตร้อยเนี่ยเป็นตัวแทนหุ้นจำนวนมากอ่ะเจ็ดแปดร้อยตัวในในเซ็ตนะครับ ผมก็จะพาเราไปนี่อ่ะคราวนี้เราก็เปลี่ยน template เพื่อที่ว่าลองสาธิตวิธีการ apply หรือว่าประยุกต์ใช้ดีกว่านะ โดยใช้ฟังก์ชัน total scan ในเนี้ยนะใน total scan เนี่ยเนี่ย total scan เนี่ยมา set up อ่าเป็นวิเคราะห์ว่าหุ้นในเซ็ตร้อยโดยเชิงโดยเชิง pattern ของราคาหรือว่ากราฟเทคนิคเนี่ยตัวไหนที่ในเซ็ตร้อยเป็นแนวโน้มขาขึ้นขาลงบ้าง เสร็จแล้วเราก็ mix template อ่ะเป็นกราฟ day กราฟ week แล้วก็เราก็มาดูด้านล่าง ว่าผลประกอบการเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะเราก็นะครับสาธิตเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับใครที่เป็น member อยากจะใช้ตามนะครับ ผมก็ไฟล์ template แล้วก็ไปที่แท็บ Special มี template Update SET ร้อยให้ละก็กดลูกศรเขียวนะครับ จากขวามาซ้ายดาวน์โหลดเข้ามาจากเซิร์ฟเวอร์เข้ามาใน User ท่าน แล้วก็ไปที่ template Search Customize จะมี template Update SET ร้อยใส่เข้าไปนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้เลย คราวนี้พอเงื่อนไขปุ๊บเนี่ย ผมก็ สแกนมานะครับ โดยที่ผมแบ่งเงื่อนไขสแกนไว้เป็น SET ร้อย up สิบอ่าอันนี้นะให้ดูกัน SET ร้อย up สิบเนี่ยผมใช้ pattern ของแค่นี้เองครับ คือใครอยู่ที่บ้านทางบ้านตั้งเองก็ได้นะเงื่อนไขเนี้ยผมเข้าในโหมด indicator เลือกเป็น indicator นะครับ low low value ผมตั้งมากกว่า แล้วก็ low low value เหมือนกัน แต่ว่าผมตั้งตรงเนี้ยเป็นเลข สี่ วันกับ สิบ วันเท่านั้นเอง คือราคา low ในรอบ สี่ วันยกตัวสูงขึ้นกว่า low ในรอบ สิบ วันอ่าก็เหมือนเป็นด้วยทฤษฎีดาวก็คือ low ยกถูกไหมนะ low ยกตัวขึ้นดีอยู่แล้ว แล้วก็ไปที่จุดสูงสุดใน week อ่ะสัปดาห์นี้สูงกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไปที่ price pattern แล้วก็ใช้คำว่าเนี่ยครับนี่ high weeks lay up previous นะครับ ก็คือยกตัวราคา high สัปดาห์ปัจจุบันสูงกว่าสัปดาห์ก่อนก็คือยกตัวสูงขึ้นวัตถุประสงค์คือต้องการดูว่าในเซ็ตร้อยเนี่ยหุ้นตัวไหนที่มี pattern ยกตัวขึ้นบ้างอ่าเห็นไหมเฉพาะเซ็ตร้อยนะเห็นไหมเงื่อนไขที่สแกน สิ่งที่เกิดขึ้นคือในเซ็ตร้อยเนี่ยมีหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยยี่สิบสาม record ก็คือ หนึ่งร้อย ตัวเนี่ยยังเป็น strong trend ยังขึ้นอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสาม ตัวเราก็ไปดูนะครับ ถึงเวลาปุ๊บเราก็ไปกดดู เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย pattern กราฟ day เห็นไหมอย่างหุ้นตัวอมตะเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นจริง แล้ว week เนี่ยเขาเข้าใจว่าน่าจะแข็งแรงกว่า คือถ้าเทียบกับเซ็ตเนี่ยถือว่าแข็งแรงกว่าเซ็ตตัวตัวอมตะนะ เพราะว่าเขาเบรกตรงนี้ไปแล้วอมตะเนี่ยเรียกง่ายๆว่า ถ้ารอบย่อตัวสัปดาห์ที่จะมาถึงเนี่ยเป็นย่อตัวที่ยังมีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นกับ sideway อ่านะครับ แต่ถ้าเกิดเขายัง break high ยี่สิบ บาท สี่สิบ ตังค์ไม่ได้จะกลายเป็นมีโอกาสเป็นลงกับ sideway สองอันอ่าแต่ตอนนี้มีโอกาสเป็นขึ้นกับ sideway คือตอนนี้โดยเทคนิคภาษีดีกว่าอมตะ เสร็จแล้วเราเห็นก็กำไรเขากระโดดเยอะไตรมาสสองเห็นไหมหกร้อยสี่สิบแปด ล้านไตรมาสสองปีแล้ว สองร้อยสี่สิบเจ็ด พี อี เขาสิบเท่าเองเห็นไหมมันก็เราก็ใช้ template เนี้ยเราก็วิเคราะห์ภาพรวมเฮ้ยไปได้ว่ะอ่าเห็นไหมเสร็จแล้วเราก็ไปบ้านปูอ่าเราก็ดูบ้านปู บ้านปูเนี่ยเป็นย่อตัวที่อยู่บนแนวโน้มขาขึ้นนะเราก็เห็นชัดเจนว่ากราฟ week เนี่ยเขา new high กราฟ pattern เนี่ยสูงสวยกว่าเซตแน่นอนนะครับแล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ สะสมนะแต่เป็นย่อตัวที่อยู่บนแนวโน้มขาขึ้นอ่าอย่างเงี้ยก็ให้ดูตัวอย่างไปโอเค บ้านปู บางจาก บางจากเขาคล้ายกันเลย บางจากนี่ก็ต้องบอกว่า week เนี่ยเขากราฟเขาสวยกว่า week อ่าสวยกว่า SET Index แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ สะสมตลอด แล้วก็ พี อี สามเท่าเออแต่มันก็เป็นกำไรพิเศษอะนะ เดี๋ยวว่ากันอีกที แต่ว่าโดย pattern ก็โอเค ยังเป็น strong trend อยู่ เราอ่าโรงพยาบาลกรุงเทพก็เช่นเดียวกันเห็นไหมยังเป็น strong trend แข็งแรงกว่าเซ็ตเพราะว่าเขา new high แข็งแรงกว่าเซ็ตพวกนี้เป็นหุ้นที่แข็งแรงกว่าเซ็ตหมดเลยนะเนี่ยที่สแกนมาเนี่ยมันก็ประหยัดเวลาเรานะอ่าพอใช้ template เนี่ยก็ประหยัดเวลาอย่าง พอเป็นบำรุงราษฎร์ก็เช่นเดียวกันเลย strong trend ซี พี เอ็น ก็ strong trend นะแข็งแรง rebound อ่ากำไรก็มามา สองพันเจ็ดร้อย ล้านจาก หนึ่งพันสองร้อย ล้าน เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ดูกำไรบำรุงราษฎร์หน่อยบำรุงราษฎร์โอ้บำรุงราษฎร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านจาก สองร้อย กว่าล้านโอ้ ก็ดีนะ ซี อาร์ ซี ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านจากขาดทุน สี่ร้อย ล้านเรียกง่ายว่า turn อ่ะ คือพวกที่ new high เนี่ยมันมาพร้อมกับผลประกอบการด้วยนะ อี เอ กำไร drop นิดหน่อยนะแต่ราคายัง new เอ่อ อี เอ ราคาเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่า pattern ของ อี เอ เนี่ยเขา pattern ไม่สวยเหมือนกับตัวอื่นนะ คือตัวอื่นเนี่ยมันเป็นแบบก่อนหน้ามัน high high หมดเลย อ่าอันนี้เหมือนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ยังไม่ใช่ขาขึ้นที่เหมือนแข็งแรงเหมือนช่วงพวกตัวก่อนหน้า เอสโซอ่ะอ่ายังเป็น strong trend แข็งแรงอยู่เลยอ่าพวกสังเกตไหมพวกพลังงานมานะ Force Corporation นะก็ไปไป อ่าพวกเต่าบินเจมาร์ด เจมาร์ดก็ไปอ่าอ่านะครับก็ในกราฟ day นะก็ไปอยู่นะ ขาขึ้น เจ เอ็ม ที อ่าก็ยังยังขึ้นอยู่ Kerry เออ Kerry ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย Kerry Kerry คล้ายๆ อี เอ แต่แย่แย่กว่า อี เอ น่ะเหมือนเหมือน เหมือนกึ่งกึ่ง sideway อ่ะนะ อ่าเกียรตินาคินก็ยังเป็นขึ้นอยู่นะวัน วันก็ยังเป็นขึ้นอยู่ นะครับยังมีแนวโน้มว่าขึ้นอยู่นะ โอ อาร์ โอ อาร์ ก็เป็นแนวโน้มที่ขึ้นแต่ยังไม่ใช่ขึ้นที่แข็งแรงเท่าไหร่สผก็เป็นย่อตัวในแนวโน้มขาขึ้นทรงเหมือนเหมือนบ้านปูอะนะครับ นะโดยรวม แล้วก็ ราชบุรี โหราชบุรีก็ขึ้นแข็งแรงนะ กำไรทรงๆนะแต่ว่าราคามา อ่ามาดูพวก เอส พี อาร์ ซี Bito ก็ยังเป็นขึ้นอยู่อ่ะ week ก็ยังแข็งแรงแต่ว่า day ก็เป็นการย่อตัวบนแนวโน้มขาขึ้น เอส ที เอ อ่าสีตังนะสีตังก็ ก็เป็นขึ้นนะแต่ว่าก็ไม่ไม่สวยอ่ะเอางี้เหมือนเหมือนเคอรี่เลย ทรงเดียวกันธานีก็ เออนี่แข็งแรงอยู่ขึ้นเลย strong day strong week strong เพราะ break high ไปแล้วอันนี้เป็น strong trend เลย อ่าทิปนะอ่า holding ก็ strong trend นะใน day นะแต่ใน week เนี่ยก็เบรกไปแล้วเป็นแนวโน้มขาขึ้น strong เหมือนกัน ท็อป โอ้ท็อปก็เหมือนบ้านปูเหมือนอะไรก็คือเป็นเป็นขึ้น เป็นขึ้นเป็นย่อตัวในแนวโน้มขาขึ้นนะ อันนี้ก็คือในในเซ็ตร้อยเราจะเห็นเลยว่าเออมีขึ้นยี่สิบสามตัวเราเราดูความแข็งแรง เสร็จแล้วเราต่อเลย พอเสร็จแล้วเซ็ตร้อยเราก็ไปที่เอ่อเซ็ตร้อย up trend แล้วเราก็ไปเซ็ต ร้อยที่ down trend เลยแล้วกันนะ SET ร้อย downtrend มี สี่สิบสาม record เมื่อกี้ขึ้นมี ยี่สิบสาม ใช่ป่ะ แล้วก็ลงเนี่ย สี่สิบสาม record แสดงว่าตอนนี้เริ่มออกอาการเป๋เหมือนกันนะ ก็คือว่าในเซตหนึ่งร้อยตัวเนี่ยมีลงสัก สี่สิบสาม มีขึ้นอยู่ ยี่สิบสาม แล้วที่เหลือเป็น sideway ใช่ป่ะ อ่า เราก็จะได้เห็น เฮ้ย Advance แอบลงอยู่เลย Advance ยังลงอยู่เลย Advance นี่ที่บอกว่ากำไรเขาทรงๆกันด้วยใช่ไหม ย่อเห็นไหม Advance เนี่ยคือกำไรเขา drop นะไตรมาสสองเนี่ยเห็นไหม หกพันสามร้อย ล้านนะ จาก เจ็ดพัน เหลือ หกพันสามร้อย ก็เขาลงทุนด้วยนะ เดี๋ยวรอดูแหละว่าเขาไปซื้อตัว สาม บี บี อีกที อีออน อีออน โอ้โหก็ลงยาว นะพวกนี้ก็ลงหมดเลย เอ พี ก็ลงเนี่ยนะเราอาจจะเร็วๆนะดูชื่ออ่าแบมลง อ่า บี ซี พี ลงนะอ่า บี ซี พี จี เอ้ย B เอ่อ บี ซี พี จี นะครับ อ่า sideway กึ่งลงอ่าเบมอ่าลงอะไรเงี้ยนะครับ บีกิม ลง อ่าพวกนี้ก็ดูไม่ยากเลยนะผมให้ดู list รายชื่อ พวกนี้ก็คือเป็นหุ้นที่ pattern ราคาเนี่ยลงนะ เริ่มเห็นอาการนะเยอะเยอะพอสมควรไหม ที ยู ที ที เอ ทู ที คิว เอ็ม พวกนี้ลงหมดเลย ผลประกอบการเขาก็ drop ลงด้วยนะเนี่ยต้นทุนก็สูงขึ้นนะ อืม อ่ะ ก็ให้ดู pattern แสดงว่าถ้าผมดูเร็วๆตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเริ่มไปคราวนี้เดี๋ยวมาดู sideway สักนิดนึง คราวนี้รวมกันมันจะไม่อาจจะไม่ได้ร้อยพอดีเป๊ะเพราะว่ามันจะมีบางตัวที่หลุดเงื่อนไขนะ นึกออกไหมมันจะมีบางตัวที่ไม่เข้าข่ายอะไรเลย <laughs> ในการสแกนมันก็จะมีหลุดออกไปบ้างแต่ว่าพอเราใช้เงื่อนไขใช้ประยุกต์ใช้ total scan ตอนนี้ทำให้เราเห็นว่าไอ้นี้ไอ้พวกนี้กึ่งกึ่ง sideway นะพวกนี้อ่าเดี๋ยวให้ดู pattern อ่าอย่าง เอ ซี อี เห็นไหมเออเนี่ยเห็นไหมเข้าข่าย sideway บี บี แอล เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่า sideway บนแนวโน้มขาขึ้นนะ บี อี ซี ก็เหมือนเป็น sideway บนแนวโน้มขาขึ้น อ่า คอมเซเว่นก็ sideway บนแนวโน้มขาขึ้น แต่ อี พี จี เนี่ยเป็น sideway ที่วันนี้เพิ่งเบรก อ่า เข้าใจว่าในกลุ่ม sideway เนี่ยจะมีตัวที่เบรกอยู่ประมาณสักสามตัว อ่าเคอรี่นี่ก็เป็น sideway ที่กึ่ง down อ่ะ ก็คือมี อี พี จี มีเมกานะที่ sideway แล้วแบบเหมือนเบรกกับวันนี้นะเรียกง่ายว่าพวกนี้เป็นเป็นสัญญาณแบบ เอ่อเปลี่ยนเทรนน่ะมีโอกาสที่สัปดาห์หน้าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเชิงเทคนิคนะ เอส ซี บี ก็เป็น sideway อ่ะเห็นไหม ซิงเกอร์ก็ sideway STEC ก็ sideway อ่าซูเปอร์ก็ sideway ผมเข้าใจว่าที่จะ break sideway ก็จะมี วายตัวหนึ่งวันนี้ จริงๆเขาเป็น sideway บนแนวขาขึ้นแล้วก็วันนี้เขาเบรกนะครับ ถ้าจะสรุปเทคนิคที่ให้เราใช้นะในการสแกนแล้วก็ไปสแกนในกลุ่มเซ็ตร้อยง่ายๆ ก็คือ ถ้าเป็นกลุ่ม sideway เนี่ยเงื่อนไขเขาก็คือ ราคา low ยกตัวแต่ราคา high หดตัวก็คือว่าราคาสูงสุดอ่ะมันต่ำลงเรื่อยๆ ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ แต่ราคา low ก็ยกตัวเรียกง่ายว่าเป็นคล้ายๆ pattern สามเหลี่ยมบีบเข้าหากัน แต่ว่าเนี้ยผมประเมินสักสอง week อ่านะครับแล้วก็ตั้งเป็นเงื่อนไขสแกนเพื่อจะได้ดูเทรนแหละว่าเป็นยังไงนะครับส่วน downtrend เมื่อกี้ลืมให้ดูว่าเอ้ยไอ้ pattern downtrend เราดูยังไงในเงื่อนไขของ downtrend เราก็กลายเป็นว่า low low สี่วันเท่ากับ low สิบวันก็คือว่า low สี่วันล่าสุดอ่ะยังเป็นจุดต่ำสุดในรอบ low สิบวันนะยังเท่ากันอยู่ แล้วก็จุดต่ำสุดในสัปดาห์เนี้ยต่ำกว่าสัปดาห์ก่อนหน้าอีก แล้วก็ราคา high เนี่ยก็ย่อตัวลงด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเป็น downtrend นะครับ ถ้าจะเตือนภัยตอนนี้ก็เหมือนเนี่ยมาออกเริ่มเป๋ๆละเซ็ตร้อยนะอ่านะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอา template เนี่ยไปลองใช้งานดูนะครับ แล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ยังไงเดี๋ยวเดือนตุลาเราจะมีอัปเดตโปรแกรมนะครับ อาจจะมีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการพวกวิเคราะห์ buy sell trend อาจจะมี indicator ที่ดูเรื่องการเอา buy sell volume เนี่ยมาวิเคราะห์เรื่องความแข็งแรงของแนวโน้มขาขึ้นขาลงนะ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเดือนตุลาอาจจะมีสัมมนานะ เราอาจจะได้เจอกันนะ ก็ถือว่าอัปเดตล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวดูอยู่ว่าจะจัดที่ไหน เราเราไม่ได้จัดออฟไลน์มาประมาณสัก สอง ปีแล้ว อาจจะเป็นออฟไลน์ผสมกับออนไลน์เผื่อว่าใครสะดวกก็ไปเจอกัน ใครไม่สะดวกก็เรียนออนไลน์ทีนึงนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์นะครับที่เข้ามากดไลค์กดไลค์นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ